เวลากรวดน้ำเจอบางคลิปบอกว่าเวลากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ให้แล้วจะตามไปตลอด ทุกภพทุกชาติจริงไหมครับ ไม่นะ มันไม่มีหรอกเจ้ากรรมนายเวรมันจะตามมึงยังไงวะก็เดี๋ยวกูตอบกูสิ มันตามยังไงขอลักษณะการตามมันขี่มอเตอร์ไซค์ตามมึง หรือยังไงปั่นจักรยานขี่เจ็ตสกี นั่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มา ตามมึงตลอดเวลาเอาสปอตไลท์เอาสปอตไลท์ช่องส่องมึงแล้วมีมึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับมันคนเดียว มึงว่าคนคนหนึ่งจะตามจองล้างจองผลาญมึงคนเดียวหรือมันจะไปตามจองล้างจองผลาญคนอื่นด้วยแล้วเวลามันตามคนอื่นมันตามยังไงมาหามึงทีนึง อ่าพอเวลามันเห็นว่ามึงเริ่มสบายแล้วยังไงต่อก็ไปหาอีกคนนึง หรือยังไงมันจะหายังไงสมมุติถ้ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรผูกเวรผูกกรรมไว้กับหลายคนอ่ะเป็นร้อยคนเลยมึงว่ามันจะหากันยังไง แล้วมันเอาอิทธิปาฏิหาริย์มาจากไหนไหนมึงตอบกูสิ มันเอาอิทธิปาฏิหาริย์มาจากไหนเอาฤทธิ์เอาเดชมาจากไหนอะ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเป็นเรื่องเพ้อเจ้อสุดๆกูจะบอกให้ หมอดูเนี่ยหลอกมึงประสบความสำเร็จที่สุดเลยกูบอก แล้วมีประเทศเดียวด้วย ที่เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก็คือประเทศไทยอีกแล้ว number one ในโลกนี้มีประเทศเดียวเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรตาม ที่อื่นไม่มี มึงดูเอาแล้วกันว่าโง่หรือฉลาดเอา ใครหลอกเชื่อไปหมด เจ้ากรรมนายเวรตามนะต้องมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เท่าไหร่ครับอาจารย์พันหนึ่งเอามาเดี๋ยวทำให้สะเดาะเคราะห์ อ่า สำนักนี้ดูเสร็จย้ายสำนักนี่เจ้ากรรมนายเวรตามอีกแล้วอ้าวหนูเพิ่งไปแก้มานะคะยังไม่หมด อาจารย์คนนั้นไม่เก่งเท่าอาจารย์คนนี้ ยังไม่หมดเดี๋ยวอาจารย์จัดการให้รอบนี้หมดแน่เท่าไหร่คะห้าพัน มา อ่ามึงแก้ มึงเจอหมอดูร้อยคนเขาก็จะเอาเงินจากเมียงเงี้ยร้อยครั้ง ไม่มีทางรอดกูบอกให้ มึงแก้ให้ตายก็ไม่จบ เพราะมันไม่รู้จะเล่นมุกไหนมุกเดียวคืออะไรเจ้ากรรมนายเวรตามมึงอยู่อาจารย์ช่วงนี้หนูติดปัญหาการเงินเจ้ากรรมนายเวรมาแก้กับอาจารย์สองพัน มึงก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติของมึงหายไหมไม่หายอ่ะเริ่มเจอปัญหาอีกแล้วไปหาหมอดูคนใหม่อาจารย์ ช่วงนี้ผัวมีปัญหามากเลยผัวนอกใจอ่ะเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามมึงแล้วมาแก้อีกห้าพัน จบไหมไม่จบกี่บาทละ คำนวณเอาอะนะชีวิตมึงหามากี่กรรมกี่ครั้งแล้วแก้กรรมมากี่ครั้งแล้วอีกคำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เออเวลามึงเจอปัญหามันไม่มีคำว่าเจ้ากรรมนายเวรมันไม่พ้นคำนี้หรอกกูจะบอกให้ เพราะมันไม่มีมุกจะเล่นนอกจากคำว่าอะไรอ๋อเจ้ากรรมนายเวรกำลังส่งผลอยู่กำลังตามอยู่ ทำบุญเยอะๆนะอุทิศให้เขาเยอะๆอโหสิกรรมให้เขาเยอะๆแล้วก็มาแก้กับอาจารย์ด้วยนะ มุกเดียวกูบอกให้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรสงบความสยบความฉลาดมึงได้เลย จากการที่มึงเป็นคนฉลาดเฉลียวหาเงินทองได้เยอะแยะแล้วเกิดปัญหาในชีวิตเขาทักมึงคำเดียวว่าเจ้ากรรมนายเวรตามโอ้โหอาจารย์ ใครเป็นผู้หญิงจริงเหรอโอ้โหขนลุก ขนลุกมากเลยเออ นู่น เดินตรงไปทางนู้นนะเลี้ยวซ้ายเปิดประตูไปขี้ นั่นห้องน้ำ นี่เดินไปทางนี้นะเดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายเปิดประตูเข้าไปขี้ขนลุกนะ ชี้ให้ห้องน้ำไปไประบายซะ แล้วช่วยกรุณาทิ้งความโง่ไว้พร้อมกับขี้ที่มึงขี้ในห้องน้ำเมื่อกี้นี้ด้วยช่วยกรุณาทิ้งไปพร้อมกันไม่ต้องพกกลับมานะเออความโง่ทิ้งไว้ตรงนั้นในห้องน้ำกดชักโครกทิ้งไปไม่ต้องถือกลับมา กูละเหนื่อยเหลือเกิน เคยมีคนบอกว่าเราไปสัญญากับคนรักเก่าในชาติที่แล้ว ตอนนี้เขาตามหาเราเจอแล้วเราจะมีแฟนไม่ได้จิละโอเพอเจอปัญญาอ่อนใครเขาบอกมึงลามาล่ะแล้วเขารู้ได้ไง ว่ามึงกับเขาว่ารักกันรักกันจริง มึงจะเชื่อเขาได้ยังไงล่ะ อ่ะอย่างนี้ถ้าเขาบอกว่าอีด่างข้างบ้านมึงอ่ะมึงเคยสัญญารักกับมันมาก่อนนะมึงไม่ต้องกลับไปแต่งงานกับมันเหรอ ฮะไม่ต้องมีหมาเป็นผัวอะไรอย่างเงี้ย มึงจะไปเชื่อทำไมหมอดู เออ อยู่กับปัจจุบันสิจะสัญญาสัญญาหาเหวอะไรมันไม่มีเท่านั้นแหละมันอดีตอยู่กับปัจจุบันนี่ใครจะไปเชื่อได้ล่ะ เออ เดี๋ยวกูว่าได้แต่งกับหมา ถ้าเชื่ออย่างเงี้ยกูว่าไม่น่ารอดนะ มึงไปเชื่ออะไรกับอดีตชาติเพ้อเจ้อ ใครจะรู้จริงล่ะมันไม่มีใครรู้เท่านั้นแหละ ทำไมไม่อยู่กับปัจจุบัน พูดเรื่องเลขมงคลหน่อยครับคนรอบข้างมันจิตตกมันบอกบัตรประชาชนมันซวยโอ้ยมันซวยเพราะตัวมันเองไม่เกี่ยวกับบัตรประชาชน สมัยร้อยกว่าปีที่แล้วก็ไม่มีบัตรประชาชนกูไม่เห็นจะเป็นหาอะไรเลยมาซวยเอายุคที่มีบัตรประชาชนเนี่ย ตัวเลขก็แค่ตัวเลขมันแค่กำหนดเท่านั้นเองว่าใครเป็นใครอัตราประชากรคือใครระบุตัวตน มันไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิต เนี่ยปัญหาประเทศไทยหมอดูมันเยอะจนปัญญาอ่อนหมดทั้งประเทศแล้วเนี่ย เออ กูว่าถ้าหมอดูตายหมดทั้งประเทศเนี่ยประเทศไทยเจริญกูบอกให้ถ้ายังมีอยู่ไม่มีทางเจริญหรอกยาก ติดอยู่เรื่องเดียวเนี่ยคือเรื่องหมอดูเรื่องความเชื่อฮวงจุ้ยหมอดูหาเหวอะไรในเต็มประเทศไปหมด ทำไมคนเป็นพระศรีในคนในไทยเยอะจังอ่ะคนไทยประเทศคนโง่มันเยอะ มึงไปเป็นประเทศอื่นไม่ได้หรอกเขาไล่ตะเพิดมึงหมดแหละเพราะเขาฉลาดคนไทยคนโง่มันเยอะไงมึงมาเป็นพระศรีมึงจะเป็นร้อยพระศรีก็มีคนกราบมึง ก็มีคนบริจาคเงินให้มึงเพราะโง่เยอะ มึงเราไปเป็นพระศรีที่อเมริกาดิ เออมึงโดนจับกูบอกให้ เออ มึงโดนหลอกรู้มึงเข้าข่ายหลอกฉ้อโกงแล้วมึงโดนจับเขารวบหมดแหละตำรวจอ่ะมึงลองไปเป็นที่อเมริกามันแล้วไม่มีใครไปเป็นที่อื่นมึงลองไปเป็นที่อังกฤษดิ ลองไปอ้างตัวเองเป็นพระศรีที่ประเทศอังกฤษมึงลองไปดูไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะเขาไม่เขามีแต่คนฉลาดเขาไม่มีคนปัญญาอ่อนคนไทยปัญญาอ่อนเยอะ เขาโดนอะไรโดนหมอดูหลอกเยอะ นี่ไงมันเลยเชื่อเรื่องพวกนี้ไงเรื่องเทพเทวาเรื่องโดนบันดาลเรื่องการสะเดาะเคราะห์เรื่องแก้กรรม ไม่ต้องไปทำเองมานี่เดี๋ยวฉันทำให้เธอจ่ายเงินมาเดี๋ยวฉันทำพิธีเธอจะรวย เธอจะพ้นจากวิบากกรรมเธอจะแก้กรรมได้เธอจะเปลี่ยนชีวิตเธอจะเปลี่ยนเธอจะเจริญรุ่งเรืองเธอจะขายของดีเอาเงินมาจ่ายฉันเดี๋ยวฉันทำให้จบ ก็มีประเทศเดียวนี่แหละกูบอกให้ประเทศอื่นไม่เจริญหรอกไม่มีทางมึงไปอ้างภาษีเขาเอาไหมเอาไม้ตีกระบาลมึงเอากระโถนตีกระบาลนี่ มึงอย่าว่างแปลว่าอ้างเป็นพระศรีเลยกูเห็นอ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานยังกราบกันเลย อย่านับแต่ภาษาเลยว่าอ้างเป็นพระพุทธเจ้าอ้างเป็นเทพเทวาเลย อ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานมันยัง มันยังไอ้นี่กันเลยมันยังกราบไหว้กันเลยกูก็งงเหมือนกันประเทศนี้กราบได้แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานนะมึงดูเอาแล้วกัน เพิ่งซื้อบ้านใหม่โดนคนในบ้านกดดันให้เอาพระมาทำบุญก่อนอยู่ ควรทำยังไงดีครับเพราะเงินไม่พอใส่ซองก็ไม่ต้องทำเขาจะกดดันปล่อยเขากดดันไปเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรามันบ้านเรา เบียดเบียนเดือดร้อนให้มันมาจ่ายตังค์ให้เราสิมานี่ใครกดดันมานี่มาจ่ายตังค์ มาใส่ซองมามาจัดการนี่เรียกมา กดดันมากใช่ไหมเอามาจะให้เท่าไหร่ว่ามา ไอคนนี้ให้เท่าไหร่ว่ามาไอคนนี้ให้เท่าไหร่ว่ามาเอามารวมเงินแจ้งยอดมาเอาเงินสดโอนมาเลยนะไม่โอนไม่จัด อ่ะโอนมาแล้วมารวมดูเงินทำบุญพอไหมใส่พระกี่รูปโอ้ยกูได้มาแค่นี้ยังไม่ทำเอาเงินมาอีกไม่พอ มึงไม่ต้องจ่ายอะไรบ้านมึง เออใครอยากให้มึงทำมึงไปเก็บเงินเข้ามา กดดันมากนักนี่กดดันเอาตังค์มาด้วยอย่ากดดันอย่างเดียว เออพ่อแม่กดดันให้ทำบุญบ้านเอาตังค์มา อยากทำมากนะนี่มามาทำกูจะเปิดบ้านให้ทำเต็มที่เลยจะเอากี่รูปว่ามากูจัดให้จะเอาบุฟเฟ่เท่าไหร่ว่ามาโต๊ะจีนก็ได้จะจ่ายตังค์มาเอาตังค์มา จะทำบุญบ้านมึงจะยกบ้านไปไว้ในโรงแรมห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวยันนู่นทะลุไปยันดาวอังคารก็ได้แต่เอาเงินมาจ่าย มึงจะไปจัดบนเครื่องบินก็ได้มึงจะนิมนต์พระขึ้นเครื่องบินสวดไปสวดจากเครื่องบินโยงสายสิญจน์มาบ้านมึงก็ได้เอา เอาตังมา เออกุศลาตังมากุศลาตังมามาเอาตังมาอย่างเดียวพออย่างอื่นกูไม่เอา เอาก็กดดันให้กูทำบุญนี่อยากให้กูทำมากนะก็เอาตังมาจบ กดดันเก่ง แต่เงินไม่วาง จะให้กูทำยังไงก็กูไม่มีตังค์อ่ะ เออทำบุญมันต้องเสียตังค์มากมายมหาศาลก็ต้องมานั่งกังว้ากังวลเหรอมันจะเรียกว่าบุญเหรอ เออบุญน่ะถ้ามึงพูดมึงพูดกันเนี่ยว่าบุญเป็นความสบายใจกูเริ่มไม่สบายใจแล้วเนี่ยกูเริ่มกังวลแล้วกูจะเอาเงินจากไหนมาทำบุญ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นบุญยังไงอ่ะ เออ มานี่ใครอยากบังคับให้ใครทำบุญต้องมาเจอกูนี่มึงอัดคลิปไปเลยแล้วมึงไปตัดให้เขาฟัง มึงปาโทรศัพท์เคลี้ยงใส่เขาอ่ะน่ะนี่ฟังไว้เออ แล้วเอาตังมามึงส่งเลขที่บัญชีมึงทำ คิว อาร์ code คล้องคอไปเลยมึงไปคุยกับเขาอะนะมึงทำ คิว อาร์ code สแกนเลยแล้วมึงคล้องคอแล้วมึงเดินไปมาสแกน จะเอากี่รูปว่ามาจะใส่ซองละกี่บาทสังฆทานจะเอากระป๋องละกี่บาท ว่ามาจะเอาอะไรบ้างกับคงกับข้าวอ่ะจะจัดวันไหนกำหนดวันมาเลยเดี๋ยวกูจัดให้หมดสแกน เอามาเอาสิ เรื่องเยอะนะ ปัญหาคนมันชอบกดดันชาวบ้านสั่งอย่างนั้นอย่างนี้ประเพณีเขาทำกันมาต้องทำนะ เอาตังมาสิ ไม่ใช่ดีแต่ปากแต่ไม่ให้ตัง เออกดดันให้คนเข้าไปเป็นหนี้มึงจะไปเป็นทำไมทำบุญมันต้องเป็นหนี้เหรอ ใครสั่งใครสอนมาให้ทำบุญแล้วไปเป็นหนี้ไม่มีตังค์ไม่ต้องทำนั่งเจริญอานาปานสติในบ้านน่ะนะกูจะบอกให้ยิ่งกว่านิมนต์พระเป็นร้อยเป็นพันรูปมาวางมานั่งสวดที่บ้านอีก มีประโยชน์กว่าเยอะรักษาศีลห้าครั้งเดียวน่ะ ได้มากกว่าทำบุญบ้านร้อยครั้งด้วยซ้ำ เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย นั่นน่ะขณะนั้นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในขณะนั้นกำลังสร้างฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีให้เกิดขึ้นในบ้านเราแล้วความมงคลเกิดขึ้นในบ้านแล้วน่ะแค่การเจริญอานาปานสติเพียงช่วงลัดนิ้วมือเดียว เออหรือการเจริญเมตตาเพียงชั่วการสูดดมของหอม ไม่มีอะไรได้มากไปกว่านี้นี่มากที่สุดแล้วนี่ เออ เขาบอกว่านิพพานคือการตายใช่ไหม แสดงว่าพระเจ้าเลือกว่าจะตายตอนไหนก็ได้เหรอผมไม่รู้จะบอกยังไงก็ไม่ใช่เขาเข้าใจผิดไง คือถ้าเราอธิบายไม่ได้ไม่ต้องไปอธิบายหรอกเสียเวลาเพราะเขาเข้าใจผิดเขาเข้าใจไม่ถูกต้องแค่พูดมาแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาไม่เข้าใจ การปรินิพพานไม่ใช่การตายอย่างเดียวพระพุทธเจ้าเนี่ยนิพพานตั้งแต่ตอนมีชีวิตแล้วแต่การปรินิพพานเนี่ยคือการตายครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่มีการเกิดอีก ดับเหตุการเกิดไง เหตุของการตายคืออะไรคือการเกิดถ้าไม่เกิดจะตายได้ไหมไม่ได้ พระพุทธเจ้าดับเหตุตรงนี้อืม พระพุทธเจ้าเลือกเลือกตายไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้แต่พระองค์สามารถดับเหตุได้ ตายตอนไหนพระองค์ต้องตายตามเหตุตามปัจจัยแม้พระองค์จะรู้ก็ตามแต่พระองค์ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้เพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุตามปัจจัยมันไม่มีใครกำหนดไง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเดินตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครหนีพ้นจากเหตุปัจจัยได้ ถ้าตัวเรามีความสุขแต่ในใจเราสงบไม่รู้สึกยินดีด้วยคือจิตสงบทุกอารมณ์เป็นการละอุปทานใช่ไหมครับ ถ้าตัวเรามีความสุขในใจสงบ ไม่รู้สึกยินดีด้วยคือจิตสงบ กับทุกอารมณ์เป็นการละอุปทาน ไม่ใช่ยังไม่เป็นการละอุปทานเป็นแค่สงบเฉยๆ การละอุปทานต้องละด้วยปัญญาไม่ใช่ละด้วยความสงบ ถ้าเราไม่มีปัญญาเป็นเครื่องไปตามเห็นความเป็นจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุมีปัจจัยในการเกิดไปตามลำดับแล้วดับไปเพราะเหตุปัจจัยในตามลำดับ ไม่เห็นเป็นหลักปฏิจจสมุปบาทก็ดับอุปทานถอนอุปทานไม่ได้ เวลาตายไปแล้วเราจะจุติ ครั้งที่สอง ไปเป็นรูปของจิตหรือวิญญาณครับ ไม่มี มันก็ดับไปเวลาไปคือสัตว์คืออุปทานเป็นตัวไป สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นผู้ผูกเนี่ยมีความยึดมั่นถือมั่นไปตามตัณหาไม่มีจิตหรือวิญญาณไป เออไม่มีอะไรไปวิญญาณเกิดดับตลอดเวลาแล้ววิญญาณจึงก้าวลงสู่ครรภ์เพราะสัตว์ไปจับวิญญาณ ไปยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณผู้รู้แจ้งไปแล้วแล้วก้าวลงสู่ครรภ์จึงนำไปสู่การเกิด หรือจะเกิดในลักษณะโอปปาติกะก็ตาม ที่เป็นลักษณะของการอุบัติในการไปเกิดก็ต้องอาศัยการยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณและวิญญาณไปเกิดในฐานะของโอปปาติกะด้วยการอุบัติจะเกิดในลักษณะใดก็ตามจะเกิดในลักษณะเดียวกัน มีคนบอกว่าคนเกิดวันอังคาร ห้ามเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนอันนี้จริงไหมคะ ก็แล้วแต่มึงเธอมึงจะอั้นเยี่ยวจนเป็นนิ่วก็ได้มึงจะมาเยี่ยวตอนเช้าทีเดียวก็ได้มึงจะขี้แตกก็ขี้ในห้องมึงอ่ะ เออ เอากระโถนไปไว้หรือขี้บนเตียงก็ได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำไงเพราะมึงเกิดวันอังคาร ห้ามเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็ถ้ามึงท้องเสียมึงก็ขี้แตกบนเตียงมึงนั่นแหละ นั่นแหละนอนดมไปง่าย ไม่ยากนี่มึงอยากทำอะไรก็ทำตามความพอใจมึงถ้ามึงจะเชื่อมึงจะปัญญาอ่อนมึงก็ตัดสินใจเอาเลยแล้วแต่มึงอะนะ ไม่ต้องมาถามหรอก ถ้ามึงจะเชื่อขนาดนั้นน่ะ ผมขโมยเงินมาซื้อของช่วยเหลือคนทุกข์ยากเป็นคนดีหรือคนชั่วชั่วจ้ะ ทำไมเราต้องขโมยเงินมาช่วยเหลือคนลำบากล่ะทำไมไม่ไปทำงานหาเงินแล้วมาช่วยเหลือคนลำบาก เออ มึงอยากช่วยคนอื่นน่ะ มึงก็ไปทำหางานหาเงินไม่ใช่ไปฉวยเงินเอาทรัพย์สินชาวบ้านมาแล้วมาช่วยคนอื่น ไอ้นี่มันประเภทอัดยายซื้อขนมยายเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่น เงินก็ไม่ใช่เงินของตัวเองแต่จะอยากจะได้ไปแบ่งปันชาวบ้าน มึงอยากจะแบ่งปันชาวบ้านมึงก็ได้เงินมาด้วยตัวมึงเองไม่ใช่ไปเที่ยวขโมยชาวบ้านมา อยากทำบุญแต่ไม่มีปัญญาทำก็ไม่ต้องทำไปทำอย่างอื่นนู่น ไปรักษาศีลห้าก็ได้ไปเจริญเมตตาก็ได้ไปเจริญอานาปานสติก็ได้ ไม่ใช่มึงไปขโมยเขาแล้วมาช่วยคนอื่นมันจะมีประโยชน์อะไรอย่างนั้นน่ะ ยอดขายไม่ดีไปวัดไหนดีคะ ไปทำหาอะไรวัด ยอดขายไม่ดีมึงก็กลับไปดูสิยอดขายไม่ดีเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของยอดขายไม่ดีลูกค้าหายไปเพราะอะไร เออเราขายของยังไงขายของดีหรือไม่ดี มันเกิดจากเหตุจากผลอะไร ลูกค้าประจำมันหายไปไหมเรามีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือเปล่ามึงไปทำอะไรวัด เจ้าว่าสอนมึงขายได้เหรอเจ้าว่าสอนการตลาดเหรอ อะ มึงไปเรียนคอร์สการขายที่เจ้าวาดเหรอ เออ ทำไมมึงไปหาเจ้าวาดเจ้าวาดจะช่วยทำการตลาดให้มึงหรือไง ไปวัดนะฮะ มันไปหาวิธีแก้ผิดที่ผิดทางยอดขายไม่ดีมึงไปวัดไปทำไม เจ้าวาดช่วยอะไรมึงได้กูถามแค่เนี้ย แทนที่ยอดขายไม่ดีจะกลับไปดูว่ายอดขายไม่ดีเพราะอะไรลูกค้ามันหายไปเพราะอะไร ไปยิงโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่กลับไปหาพระไปหาวัดไปทำไม ถ้าเราเอาเงินเขาไปแบบไม่บอกแต่เอาไปคืนผิดศีลไหมครับ ถ้าไม่ได้เอาไปด้วยอาการแห่งขโมยไม่ผิดศีลแต่ถ้าเอาไปด้วยอาการแห่งขโมยมีเจตนาในการขโมยอันนี้ผิด การถือวิสาสะเราต้องบอกเขานะคือหยิบไปก่อนไม่ใช่หยิบไปเลยมีค่อยเอามาคืนอันนี้ไม่ได้ เราต้องบอกเขาคือเขาไม่อยู่ในเวลานี้เราหยิบไปก่อนเจอหน้าเขาก็บอกเขาว่าเออเอาเงินก้อนนี้ไปนะเดี๋ยวเอามาคืน อันนี้ได้เรียกว่าถือวิสาสะแต่ต้องเป็นคนใกล้ชิดกันนะเช่นสามีภรรยา พ่อแม่อย่างเงี้ย เออแล้วเราต้องเอามาคืนไม่ใช่ว่ามีเจตนาในการจะยืมแต่ยังไม่มีหรอกจะคืนตอนไหนไม่รู้อันนี้ไปไม่ได้อันนี้ไปเป็นอาการแห่งขโมยนะ มันจะเรียกว่าถือวิสาสะไม่ได้ มันต้องแยกให้ชัดเจนถือวิสาสะคือเอาไปก่อนเดี๋ยวเอามาคืนเอามาคืนแน่แต่แค่ตอนเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้แล้วเรามีคืนแน่นอนแต่เดี๋ยวจะไปกดมาให้มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าถือวิสาสะ เอาไปก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปกดมาคืนเขาอย่างเงี้ยได้แต่ไม่ใช่แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะคืนเมื่อไหร่แต่เอาไปก่อนอันนี้ไม่ได้นะเออ ใส่พระห้ามลอดราวผ้าจริงไหมครับตอนตอบผมหน่อยอ่ะแล้วสมมติมึงอยู่คอนโดอ่ะ มึงอยู่คอนโดชั้นห้าอีชั้นหกตากผ้ามึงไม่ต้องใส่พระว่างั้นเถอะ อ่ะแล้วมันตากผ้าตัวไหนตัวระเบียงแล้วมึงก็ออกไปตากผ้าตัวระเบียงแล้วมึงไม่ลอดราวผ้ามันเหรอก็ลอดอ่ะ แล้วมันได้ไหมล่ะสรุป มันได้เท่านั้นแหละมันแล้วแต่เราอยากทำอะไรก็ทำ มันไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรอ่ะเออพระก็พระก็แค่พระเครื่อง เป็นศิลปะเท่านั้นเอง มันไม่ได้เสื่อมไม่ได้อะไรอ่ะนะ พระมีหน้าที่หาเงินมาบำรุงวงวัดพุทธศาสนาเหรอครับหน้าที่ของพระคืออะไรช่วยอธิบายหน่อยไม่ใช่นะหน้าที่ของพระคือปฏิบัติภาวนา ทำตามคำสอนพระศาสดา เออปฏิบัติตัวให้น่าเคารพนับถือ จะได้ขอไปอาหารบิณฑบาตเขา จะได้มีญาติโยมเขามาใส่บาตรด้วยความศรัทธา จะได้มีอานิสงส์ใหญ่มีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เกิดขึ้นกับ ฆราวาสญาติโยมที่เขาใส่บาตร เป็นเนื้อนาบุญให้กับสัตว์ เป็นเนื้อนาบุญให้กับฆราวาสญาติโยม แล้วนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษามาอย่างดีด้วยความเคารพนอบน้อมนำมาสอนแก่ฆราวาสญาติโยมที่เขาใส่บาตร นั่นหน้าที่พระ มีคนข้าวมีคนให้ข้าวหมาจรหน้าบ้านแล้วเจ้าของบ้านไม่โอเค เจ้าของบ้านผิดบาปไหมคะก็ไม่ผิดบาปอ่ะมันบ้านเขาอ่ะเขามีสิทธิ์ไง เขาไม่ได้ผิดอะไรเขาเขาไม่เมตตาคนอื่นจะเมตตามันเป็นเรื่องของคนเมตตาเมตตาก็ไปเมตตาที่อื่นสิไม่ใช่มาเมตตาหน้าบ้านเขา เขาไม่เมตตาเขาก็รับผลของเขาไปมันไม่เกี่ยวดิเขาไม่ได้บาปอะไรแค่เขาไม่เมตตาเขาก็ไม่ได้ผลจากความเมตตานั้น ส่วนคนเมตตาแต่ดันเบียดเบียนชาวบ้านไอเนี่ยมีผลไอเนี่ยบาป เออจะเมตตาก็ไปเมตตาในที่ที่จะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านสิไม่ใช่ไปเมตตาในที่ที่เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านชาวบ้านเขา มันไม่แยกแยะ สังขารนามรูปสลายตนะมีความแตกต่างกันอย่างไรครับสังขารคือการปรุงแต่ง นามกับรูปนะรูปก็คือมหาภูตสีนามก็คือเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ มีความแตกต่างกันยังไงมันก็คนละอันไง สังขารคือการปรุงตัวปรุงแต่งไง นามรูปกับลักษณะอย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นเหตุปัจจัยอาศัยกันในการเกิดสลายตนะคืออายตนะทั้งหลายคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เกิดจากอะไรล่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เกิดจากนามรูปไงแล้วนามรูปเกิดจากอะไรก็เกิดจากสังขารนั่นน่ะ มันเราจะมาถามความแตกต่างกันยังไงมันคนละลำดับกันไงมันมีมันอิงอาศัยในการเกิดไม่มีตัวแรกก็เกิดตัวที่สองไม่ได้ เพราะนั้นมาถามหาความแตกต่างกันมันไม่ใช่แตกต่างกันมันคนละตัวกันเลยมันไม่ได้แตกต่างกันมันคนละเรื่องไม่มีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้มันจะมาถามว่าแตกต่างกันยังไงมันคนละอันน่ะ เหมือนเรามันจะมาถามกับแบบอะไรอ่ะ จะถามว่าอะไรอ่ะต้นไม้กับบ้านต่างกันยังไงมันจะอธิบายยังไงมันคนละเรื่องอ่ะ ก็ต้นไม้เป็นเหตุให้เกิดมาสุขมาปลูกบ้านได้คือเอาต้นไม้มาตัดบ้านเป็นไม้ฝากระดานได้กระดานมาเอาไปปลูกบ้าน ต้นไม้เป็นเหตุของการได้บ้านมาหนึ่งหลังบ้านไม้ มันจะบอกต่างกันยังไงมันคนละเรื่องมันจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันเป็นลำดับเหตุของการเกิดขึ้นเราต้องอธิบายตามลำดับ สัตว์มีเวรกรรมไหมครับถ้าสัตว์ตายไปเกิดไหนเกิดเหมือนเรานี่แหละเราก็ไปเกิดเป็นสัตว์สัตว์ก็มาเกิดเป็นเราได้มันต่างกันปานต่างที่ไปกันอ่ะ เห็นหมาข้างถนนเหมือนโดนเจ้าของทิ้งมันนอนให้รถเหยียบ เลยว่าจะเอาไปเลี้ยง ก็ได้ก็เป็นความเมตตาของเรา เกิดปีวอกวันอังคารเดือนสิงหาคมตำราพรหมชาติบอกว่าเป็นลิงถูกยิง ทำมาค้าขายขาดทุนทำเกษตรได้นาเสียหายต้องแก้ยังไงไม่ต้องแก้อะไรจ้ะ เอาตำราพรหมชาติไปเผาไฟทิ้ง นั่นแหละวิธีการแก้เลิกเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันมาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า เออไอ้ตำรับตำราพวกนี้มันใช้ไม่ได้หรอก ทุกอย่างเกิดขึ้นแต่เหตุไม่มีเหตุก็ไม่มีผลตามมามันไม่เกี่ยวกับอดีตชาติจะทำอะไรไม่เจริญไม่เกี่ยว อาจารย์เชื่อเรื่องยันไหม ไม่เชื่อนะยันโครมเหรอ ทำไมทำผิดนิดเดียวต้องตกนรกยาวนาน แล้วใครเขาบอกเรามาแล้วว่าทำผิดนิดเดียวจะตกนรกยาวนานเราไปเอามาจากไหนล่ะความเห็นผิดแบบเนี้ย โอนเงินทำบุญจะได้บุญไหมครับสมัยพุทธเจ้ายังไม่มีมันได้หมดแหละมันคือการให้ไงมันไม่เกี่ยวกับเงินหรือไม่เงิน มันคือการให้ไหมล่ะมันสละออกจากเราไปไหมล่ะมันไม่เกี่ยวกับโอนหรือไม่โอนเนี่ยนะมันจะให้ด้วยวิธีไหนก็ตามถ้ามีการให้ก็คือได้ มันไปเที่ยวประมาณในกรรมเรื่องที่ไม่ควรจะยุ่งก็ไปยุ่งอยู่ได้ ถ้าแมวอยู่ดีๆก็ข่วนพ่อแม่ชาติหน้าจะเกิดเป็นเปรตไหมคะโอ้ย กรรมกรรมเดียวไม่ได้ทำให้คนตกนรกหรือไปสวรรค์นะมันมีหลายเหตุปัจจัยมันไม่ใช่ว่าแค่ข่วนแล้วมันจะต้องตกนรกหรือไปเกิดเป็นเปรต มึงไม่ต้องไปยุ่งกับการเกิดของคนอื่นหรอกเอาตัวเองให้รอดเออ ถ้าแฟนทำข้าวให้เรากินแต่ไม่อร่อยแล้วเราโกหกว่าอร่อยจะบาปไหมบาปจ้า พระพุทธเจ้าเคยกล่าวก่อนบวชห้ามบอกใครมีมารผจญจริงไหมไม่จริงจ้ะพระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวจ้า อันนี้ใครกล่าวเขาไม่รู้นะแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแน่นอน จะบวชไม่บอกใครได้ยังไงต้องขออนุญาตจากพ่อแม่ต้องขออนุญาตเจ้านาย เออถ้าติดงานราชการอยู่ต้องขอเจ้านายก่อนให้เจ้าให้ให้เจ้านายเนี่ยอนุญาตในการลาไปบวช มันจะไม่บอกใครได้ยังไงมันต้องบอกสิ ถ้าทำผิดศีลห้า แล้วกลับตัวกลับใจจะยังบาปไหมกลับใจก็ไม่บาปแล้วไงไอ้ที่ทำไปแล้วก็รับผลไปตัวใหม่ก็ไม่ต้องรับผลไง เพราะเราไม่ได้ทำทำตอนไหนก็รับผลตอนนั้นแหละ ไอ้ปล่อยตัวนั้นมันก็จะรับผลไปอ่ะส่งผลไป ปัจจุบันเราแก้ไขตัวเองแล้วก็ไม่มีผลอะไรก็จบไป เอ่อส่วนเวลามันจะส่งผลก็รับผลไปตามเหตุตามปัจจัย